ครับสวัสดีครับ นี่พามาชมทุเรียน นะจุดนี้ผมปล่อยยอดนี่ปล่อยยอดทางแปลงแล้วนะครับ นี่ยอดมาแล้วผมไม่กดแล้วครับ ปล่อยพ่นยาแมงไปครั้งนึงนะครับให้แมงกินมั่งแล้วก็ ไม่กินมั่งนะครับสลับกันไป เก็บยอดแล้วครับ พ่นระยะนี้ แต่ก็ยังมี พ่นทีเล็กลงมานะครับเป็น จุด กระป๋องนมนะครับขวดโค้กผมก็ปล่อยยอดเช่นกันครับคือว่า ผมไม่อยากกดมาแล้วครับปล่อยเลยครับคือว่าลูกมันก็ค่อนข้างที่จะ โตแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องไปกดมาแล้วนะ ก็สังเกตทุกวันนะครับว่ายอดมันมีปัญหาไหมมันไล่ยาวไหมมันยาวมันใหญ่ไหม แต่ดูยอดไม่ใหญ่นะผมปล่อย นี่ครับ ปล่อยนะครับ เพื่อนมาเห็นว่าเสี้ยวไส้แรงก็เพราะว่า เสี้ยวไส้คือว่าพ้นยังไม่ใหญ่อะไรนะ นี่ครับยอดเล็กไป นี่ครับมาเลยระยะพ้นระยะนี้นะ นี่ครับระยะนี้ครับ เป็นทุเรียนเศร้านะปีแรกครับ นี่ครับมันก็ติดใจได้ครับ เดี๋ยวป่าเดินชมครับมัน เนี่ย มันถูกฝนมันหลายอย่างเนาะเขตหลังสวนนี้ฝนเยอะมาก นะครับ ฝนเยอะมากตอนนี้ก็เช่นกันครับปล่อยยอด นะยอด ปล่อยยอดแล้วทางต้นครับพ่นก็ซูซี่กันนะ ไอ้เป็นรุ่นนี้มั่งไอ้รุ่นใกล้ๆมั่งก็ปล่อยไปนะครับ ใบในก็ยังดีอยู่นะครับก็ปล่อยยอด ไอ้ตอนนี้เป็นฟิวซาเรียมนะเมื่อก่อนผมเคยทำคลิปไปเผยแลเป็นฟิวซาเรียมนี่ต้องสังเกตมันดีๆนะว่า ต้องเดินแลทุกวันนะครับต้นมันนี้คือว่ามันเปลี่ยนแปลตามกิ่งนะเรื่องเราไหวลูกกันเนี่ย แผลเนี่ยมันแห้งดีไหมมันมีการลุกลามไหมนะครับก็ต้องสังเกตดีๆครับผม ปล่อยยอดเลยครับแล้วก็บนยอดอะไรครับ ไปตัดโดมันครับ พอตัดปุ๊บนี่มันสร้าง อะไรก็เรียกไซโตไคนินมันสร้างไอ้การเจริญทางด้านข้าง นี่มาดูพ้นตรงนี้ก็ปล่อยใบแล้วนะครับนะ ปล่อยแล้ว ปล่อยใบหมดแล้วครับนี่ครับ ก็เรียนเศร้าเนาะไว้ต้น9ลูก10ลูกครับ บางต้นก็20ลูก นะครับแล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวมันย้อนแสงครับ บางต้นก็แต่ว่า ขั้นต่ำ10กว่าลูกครับแล้วก็สูงสุดก็จะอยู่ที่30ลูกครับ แล้วแต่ขนาดของต้นครับผม นี่ก็อยู่ในระยะที่กำลังเบ่งพูนะ ผมว่าลูกน่าจะใหญ่นะพอได้รุ่นเล็กลูกใหญ่ดีนะ ครับรุ่นเล็ก